กสทช.นั้นเรียกร้องให้ อาร์ เอส ระงับการจำหน่ายกล่องบอลโลกในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะคะ โดยยืนยันหลักการของประกาศกฎ must have ซึ่งกำหนด เจ็ด ชนิดกีฬาสำคัญที่คนไทยต้องได้ดูทางฟรีทีวี แต่ว่าล่าสุด อาร์ เอส ก็ได้เดินหน้าเปิดตัวผู้สนับสนุนหลักของฟุตบอลโลก รวมถึงความพร้อมในระบบถ่ายทอดสด โดยยังคงยืนยันการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีเพียง ยี่สิบสอง แมตช์ ส่วนการรับชมครบทั้ง หกสิบสี่ แมตช์ต้องซื้อกล่องรับสัญญาณ สุรเชษฐ์สุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์หรือว่าเฮียฮอประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ อาร์ เอส นะคะ เปิดเผยว่ายังคงเดินหน้าขายกล่องรับสัญญาณวันที่ หนึ่ง เมษายนอย่างแน่นอน และจะรอฟังการตัดสินของศาลปกครองกลาง ซึ่ง อาร์ เอส ฟ้องเพื่อให้ยกเลิกประกาศกฎ must have เนื่องจากกสทช.ตั้งขึ้นหลังจากการซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกของบริษัท อาร์ เอส ค่ะ
คือผมเข้าใจเจตนาดีของทางกสทช.นะครับว่าอยากให้ประชาชน ได้ดูแมตช์ฟุตบอลโลกอย่างทั่วถึงโดยไม่มีเงื่อนไข แต่ในมุมของ อาร์ เอส เองก็อย่างที่เคย ให้ข้อมูลไปว่าผมคิดว่ากฎ must have นี้ไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่ยุติธรรมกับ อาร์ เอส นะครับเพราะว่า อาร์ เอส เราได้ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์นี้มาก่อน แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็คิดว่าเมื่อเป็นข้อพิพาท เราก็นำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาล ผมคิดว่าเองว่าณวันนี้ของ อาร์ เอส เองหรือทางกสทช.เองก็คงต้องรอคำตัดสินนะฮะ แล้วก็คำตัดสินศาลมา ออกมาเป็นอย่างไรเนี่ย อาร์ เอส เองก็น้อมปฏิบัติ
สำหรับแผนการตลาดฟุตบอลโลกนะคะ อาร์ เอส ตั้งเป้าทำรายได้อย่างน้อย หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งแบ่งเป็นรายได้จากผู้สนับสนุนร้อยละแปดสิบ และการขายลิขสิทธิ์ต่ออีกร้อยละยี่สิบ หาก อาร์ เอส เดินหน้าขายกล่องรับสัญญาณบอลโลกนะคะ ก็จะทำให้ถูกปรับ ห้า ล้านบาท บวกกับวันละ หนึ่งแสน บาท นับตั้งแต่วันที่เริ่มทำผิดกฎไปจนถึงวันสิ้นสุดฟุตบอลโลก รวมถึงอาจจะถูกเพิกถอนใบอนุญาตช่องดาวเทียม แต่ผู้บริหาร อาร์ เอส ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แสดงความกังวลใจแต่อย่างใดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อาร์ เอส อาจจะเลือกทางออกสุดท้ายก็คือการเจรจากับกสทช.นอกรอบ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าหาก อาร์ เอส มีความพร้อมในการออกอากาศช่อง แปด ในระบบดิจิตอลทีวี ก็อาจจะเปลี่ยนแผนการถ่ายทอดสด หกสิบสี่ แมตช์ทางช่องฟรีทีวีของ อาร์ เอส เองค่ะ